มันเปรี้ยวน้อยไป
บีบบักนาวใส่ดิล่ะ
ส้มตำแต่บีบมะนาวนะจ๊ะ เขาเรียกว่าตำบีบมะนาว บ่มีไผเฮ็ดดอกสูตรนี้ มีเฮาผู้เดียว แต่บางของสิกินเนาะ ของอื่นเขาสิด่านำ
ดูดนิ้วออก
กินกับเจ้า มันแซ่บอีหลีเด้ หายเค็มเลย เปรี้ยวแทน <laughs> ครับ อร่อย ร้อน ร้อน เอาละ